B.M. Homemart สินค้ามาตรฐานบริการประทับใจ ร้านค้าตัวแทนจำหน่ายสินค้าตรา เอส ซี จี ไม่ว่าจะเป็นปูนเสือ ปูนช้าง ไม้ฝา สมาร์ทบอร์ด กระเบื้องมุงหลังคา ศูนย์ผสมสี ที โอ เอ สีโฟร์ซีซั่น และสีป่ามาสติก มีให้ท่านเลือกมากกว่า หนึ่งพัน เฉดสี สามารถผสมและรอรับกลับบ้านได้ทันที สีย้อมไม้เบเยอร์ ช่วยปกป้องเนื้อไม้จากทุกสภาพอากาศ เหล็กโครงสร้าง เหล็กเส้นมอกบลส หินทรายหกล้อสิบล้อ ตัวแทนจำหน่ายเมทัลชีทมุงหลังคา โดยช่างมืออาชีพ ตรวจวัดระยะฟรี พร้อมส่งถึงบ้านท่าน เสาคอนกรีต ท่อคอนกรีต วงรองคอนกรีต คอนกรีตผสมเสร็จ อิฐบล็อก อิฐแดง อิฐมวลเบา เราก็มีขาย ขายวัสดุก่อสร้าง รับเหมาก่อสร้าง เขียนแบบก่อสร้าง โดยมีวิศวกรควบคุมงานมืออาชีพ บริหารงานโดย คุณลุงประชุมครื้นน้ำใจ คิดเรื่องบ้าน คิดถึงเรา B.M. Homemart สี่แยกบางแม่หม้าย โทร ศูนย์ เก้า สอง สี่ สาม เก้า เก้า แปด แปด หก